สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์
พอเปลี่ยนบกนี่มันคือเป็นเอาหนังสือมาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วแบบปึ๊สคลีโอ
ครับ
new look วัดว่ามันจะโดนหรือไม่โดนก็วัดจากตัวเรานี่แหละ ถ้าเราชอบอะไรอีกร้อยคนก็น่าจะชอบเหมือนเรา แล้วเราก็แค่ทำมันให้ดีให้จบแค่นั้นเอง
ครับ
ทีมงานของพี่ทุกคนอายุมากกว่าพี่กันเยอะเลย
ต้องย้อนกลับไปหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบหกโหวันแรกจำได้เลยว่าลูกน้องพี่ทุกคนอ้าปากค้างอึ้ง
อ๋อ
พี่ก็อึ้งด้วยอะไรหรอนี่อะไรนี่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูงงไปหมดเลยค่ะอึ้งก็มีเลขาเขาถามว่าเออแล้วแล้วตอนนี้มันคือ
ครับ
stage งานมันคืออะไรอ๋อตอนนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อู้ยังไม่ปิดเล่มกันเลยนี่วันที่เท่าไหร่ตอนนั้นก็แบบคือการปิดเล่มตอนนั้นนี่ตกใจมากเลยโอ๊ยยังไม่ปิดเล่มกันอีกหรือวันที่ยี่สิบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืม อุ้ยก็เท่าว่าเราเราเข้ามาปั๊บมันก็มี
มีโจทย์อันนี้เลยค่ะโจทย์ว่าแบบยังไม่ปิดเล่มโอ้โหแล้วแบบสุดๆค่ะสุดๆเลยคือพี่พี่มาพี่มาแทนบกคนเก่าเพราะฉะนั้นก็จะมีแบบทีมงานเป็นทีมของบกคนเก่าแล้วพี่มาแทนนะคะ
โจทย์เลย challenge เราเลย ฮะ ฮะ สุดๆคือปัญหามีอะไรอะฮะ ครับ ครับ อืม
ปัญหาเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องคอมมอนมันต้องมีอยู่แล้วคือ
เรื่องส่วนตัวเลยแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ อะไรอย่างนั้นโอ้ยแล้วเวลาการเข้างานยุคนั้นนี่เป็นแบบ เที่ยงเที่ยงบางบ่ายสองบ้าง
ครับ
พี่ก็มาตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยตามเวลาทำงานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทีมงานก็จะมากันโอ้โหเต็มที่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เลยทำให้งาน
ครับ โอเค ครับ
delay ไปหมดเลยกว่าจะเริ่มทำงานก็สองทุ่มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พี่นั่งทำงานคนเดียวจริงๆไม่มีใครคุยกับพี่เลย
ครับ
ไม่มีใครพูดด้วยเลยทั้งวันอยู่ไปเรื่อยๆทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อะไรต้องพูดก็เดินไปบอกแล้วก็เดินกลับมาที่ห้องแล้วก็นั่งทำของเราไปอย่างเงี้ยค่ะทำงานจนถึงเที่ยงคืนอยู่คนเดียวคนอื่นกลับบ้านหมดเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับ
จนกระทั่งมีทีมงานขอปิดห้องคุยขอเคลียร์ขอเคลียร์
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอะฮะ
ไม่มีเรื่องก็ขอเคลียร์ใช่แล้วเขาก็ปิดห้องขอเคลียร์
ฮะ ฮะ
แล้วเขาก็ระบายทุกสิ่งที่เขาไม่ชอบพี่ออกมา
ฮะ
โอ้ยเขาเขาเก็บได้ทุกเม็ดจริงๆพี่ยังงงเลยพี่ยังจำไม่ได้แล้วเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ระบายระบายระบายออกมา พี่ก็นั่งฟังเฉยๆเลยอะตอนนั้นก็แบบฟังฟังฟังเต็มที่เลยเต็มที่เลยแล้วพี่ก็พูดกับเขาประโยคเดียวเลยบอกว่า
ฮะ ครับ
ขอบคุณมากค่ะจะพยายามทำงานให้ดีขึ้นจบ แล้วพี่ก็ไปทำงานต่อกดชักโครกลืมไป
ครับ
แล้วก็จะมีรังสีมีอะไรตลอดเวลาเลยอะค่ะตลอดเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยอะค่ะพี่แบบไม่เคยได้ไปทานข้าวเย็นกับเพื่อนข้าวข้าวกลางวันก็แบบต้องทานในห้องต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันมันเข้ามาหมดเลยอะค่ะทั้งแบบจากเมืองนอกที่เราก็ต้องทำให้เขาเห็น
แต่ โอ้โห จำได้ไหมครับว่าอย่างแรกเลยที่ตั้งแต่พี่เอเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลง
การทำงานของที่ คลีโอ นี่คืออะไรอะครับ
อย่างแรกที่เปลี่ยนแปลงการทำงานก็คือวินัยค่ะ
อย่างแรกเลย ครับ
ก็คือเรื่อง deadline เรื่อง deadline ไปพร้อมๆกับ passion ของคนทำงานสำคัญมากเลย
ครับ
คือคือพี่ไม่สามารถบอกให้เขาทำไอ้นี่ส่งไอ้นี่ตามไอ้นี่ตามอันนี้ได้ แต่พี่ต้องไล่ขุดมาตั้งแต่แบบจุดมุ่งหมายในชีวิตคืออะไรคะ
อืม
ฝันคืออะไร อยากทำอะไร
อืม
ความสนุกในการทำงานคืออะไร เมื่อมาถึงจุดที่เขาพูดประโยคพร้อมๆกันว่าเราอยากทำ magazine ให้ดีขึ้น ทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อยากทำ magazine ให้ดีขึ้น งั้นเรามาร่วมใจกันทำ magazine ให้ดีขึ้นกันไหม
อืม
เอา เอากันหมดแล้วนะคะ commit กันหมดแล้ว อ่ะ
อืม
เสนอวิธีกันมาเลยค่ะ คือทุกคนต้องออกความเห็น
อ่ะ
พี่มีข้อเสียอะไรคะ เขาคือจะต้องยอมรับกันตรงๆในห้องประชุมนั้นเลย
ครับ
ผมเป็นคนที่มา late ตลอด พี่มา late พี่ยอมรับใช่ไหมคะ แล้วพี่ว่าพี่จะทำยังไงให้ magazine ดีขึ้นเหมือนจุดมุ่งหมายที่พี่บอกเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
อ่า
ผมต้องมาเช้าขึ้น พี่ว่าพี่จะมาเช้าขึ้นกี่โมงดีคะ ผมว่าผมจะมาเก้าโมงโอเคค่ะ
อ่า
ออกมาจากปากพี่เลยนะคะ เป็นคำพูดพี่เป็นคำสัญญาจากพี่ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ โอเคค่ะ พี่สัญญาแล้วนะคะ ก็ไล่ทำอย่างนี้กันทุกคนนะคะจนทุกคน commitment เดียวกัน คือทุกคนแบบสปิริตก้อนเดียวกันโห ไม่น่าเชื่อเลยอะเขาพัฒนากันเร็วมากอะค่ะ จากสมมติว่าวันหนึ่งจัด artwork ประมาณหน้าหนึ่งใช้เวลาสามวัน
ครับ
แต่หรือแต่เปลี่ยนใหม่เป็นวันละสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
แล้วสวยขึ้นอย่างแบบสวยขึ้นจริงๆเลย
ครับ
คือสรุปแล้วจริงๆทุกคนมีศักยภาพและทำกันได้นี่นา
แต่ถ้าย้อนกลับไปครับพี่เอกคิดว่าทำไมคุณจูลี่เนี่ยถึงเลือกพี่เอกให้เป็นบกทั้งนั้นที่ไม่เคยทำงานในด้านแบบ
อืม
magazine มาก่อนเลยครับ
ค่ะ พี่เคยถามเขาเหมือนกันแล้วเขาตอบตอบได้เด็ดดวงมากเขาบอกว่าเธอรู้มาแค่ห้านาทีที่เธอเดินมาฉันก็รู้แล้วล่ะว่าเนี่ยคือบอกอฉันก็ถามถามอย่างนั้นเองอะให้มันดูนานๆไปอย่างนั้นเองอะค่ะแล้ว
โอ้ แล้วตอนเดินมันมีลีลาการเดินยังไงของพี่เอกที่มันดูโดดเด่นมากอะครับ
พี่ เขาก็เป็นแบบ พี่ก็เป็นแนวพี่ค่ะมันมันมันเต็มที่เต็มที่ของพี่อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าประโยคประโยคที่ทำให้เขาเลือกพี่เลยคือเขาถามว่าทำไมฉันถึงต้องจ้างจ้างเธอแล้วพี่ก็ตอบว่าเชื่อสิในโลกนี้ไม่มีใครอยากได้งานนี้เท่าฉันจริงๆแล้วเขาบอกมันเป็นคำตอบที่ตอบหมดทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ อ่า ฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าพี่ดูสดมากแล้วดูแบบ passion นี่แรงกล้ามากเลยเขาเขาเชื่อว่าพี่ทำได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับพี่เอครับแล้ววันนี้ท็อปและรายการ The IDOL นะครับต้องขอคุณพี่เอด้วยนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะจริงใจมากในความเยอะในความอยากให้ทุกอย่างใช่ที่สุดสำหรับคนอ่านอะไรที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ถ้ามันออกมาแล้วมันทำให้คนอ่านเพลิดเพลินมีความสุขเอาลุยทำ
เพียงแค่คุณกล้าเชื่อและมั่นใจในตัวเอง เมื่อวันใดวันหนึ่งมีใครหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณ ผมเชื่อว่าคุณสามารถจะทำมันได้ดีและประสบความสำเร็จได้อย่างพี่เอ๋สุพิชา สอนดำริ ส่วนวันนี้เวลาของท็อปและรายการ The IDOL ก็หมดลงแล้ว กลับมาเจอท็อปได้ใหม่เวลาเดิม ห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ
ตอนเด็กๆช่วงอนุบาลครูก็คัดเลือกคนที่จะไปแสดง เฮ้ยไม่มีชื่อเราเฮ้ยทำไงอ่ะแอบไปเลยดีกว่า ครูก็นับคนว่าเฮ้ยทำไมมันเกินมาแล้วก็ทำหน้าตาเฉยอ่ะอยากไปอ่ะ